สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กันใน map Anime Adventure เหมือนเดิมนะฮะ เราอยู่กับ ID ของคุณเนมนะครับผม ID ที่มีตัวตึง นั่นก็คือน้องคิงนั่นเองครับ ตึงเพราะเป็นตัวอวยผมเองปรบมือ แน่นอนครับวันนี้เรามาเพื่อ รีวิวตัวละครเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวไปเจอกันใน map ครับทุกคน หากใครที่กำลังมองหาร้านเติม game pass หรือซื้อ gift card เราขอแนะนำร้าน Starbucks Store ร้าน Starbucks Store ยังมีบริการรับฟาร์มเพชร map Anime Adventure ใน rate ราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ และหากใครมองหารหัสเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ร้าน Starbucks Store ยังมีบริการขายไก่เพชร มีหลาย rate ราคาให้เลือกซื้อและไม่แพงเกินไปนะครับ หากใครสนใจสามารถกดเข้าไปดูได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม อยู่ใต้คลิปเลย โอเคนะครับสำหรับคิงวางขั้นแรกนะครับ damage จะอยู่ที่ 11,000 นะครับ cooldown 6.6 วิแล้วก็ระยะ 40.9 นะ อัพขั้นที่ 1 ครับ cool ละ damage เพิ่มเป็น 22,000นะครับ cooldown เท่าเดิมนะ แล้วก็ระยะเป็น 40.9 นะครับผม อัพขั้นที่ 2 damage เป็น 42,000ครับ cooldown เท่าเดิมเลยครับ 6.6 วิแล้วก็ระยะเป็น 42.1 อัพขั้นที่ 3 นะครับ damage เป็น 57,000 cooldown เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ระยะเป็น 42.1 เท่าเดิม อัพขั้นที่ 4 skill จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับผม แล้วเป็นตี 3 hit แล้วก็ damage เป็น 85,000นะครับ cooldown 6.6 วิ แล้วก็ระยะ 43.3 นะ อัพขั้นที่ 5 นะครับผม damage เป็น 110,000 นะ cooldown 6.6 วิเท่าเดิมครับ แล้วก็ระยะเป็น 44.4 นะ อัพขั้นที่ 6 damage เพิ่มเป็น 170,000 นะครับ cooldown เท่าเดิม แล้วก็ระยะเป็น 45.6 นะ อัพขั้นที่ 7 damage 210,000 นะครับผม cooldown 6.6 วิเท่าเดิมเป๊ะเลย แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 46.8 นะครับ อัพขั้นที่ 8 จะเปลี่ยน skill การโจมตีนะครับ เป็น True Spirit Spear นะครับ ก็คือจิตวิญญาณที่แท้จริงของหอก Judgment นะครับผม damage จะเป็น 230,000 นะครับผม แล้วก็ cooldown 5.8 วิ ระยะ 52.6 นะครับ อัพขั้นที่ 9 ขั้นสุดท้ายนะครับผม damage จะเพิ่มเป็น 268,000 นะครับ แล้วก็ cooldown 5.8 วิ ระยะ 58.5 นะครับ ส่วนถ้าเราวาง buff ซากุระให้น้องด้วย damage จะเป็น 295,000 นะครับ cooldown 5.8 วิ แล้วก็ระยะ 58.5 นะครับ อ่ะ พี่มองว่า buff unique มันไม่ค่อยเหมาะกับเจ้าหนูคิงอะทุกคน buff unique มัน ไม่ค่อยเหมาะกับ เจ้าหนูอะเจ้าหนูต้องแบบ DY อะ DY Golden ไปเลยอะครับ เพราะว่า อย่างที่รู้กัน King ร่าง Evo อัพเต็ม damage จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 60,000 วางได้ 5 ตัวมันจะ damage รวม 300,000 ครับ แต่ unique มัน damage แค่ 290,000 นึกออกปะ คือร่างธรรมดาวาง 5 ตัวกับ unique อะคือมัน damage เป็นน้อยกว่า มันดีตรงที่ว่ามันวางตัวเดียว อัพแค่ตัวเดียว แต่ 5 ตัวคือเราต้องอัพทั้ง 5 ตัว แต่น้องไม่ได้อัพแพงนะครับ ถ้าได้เป็น DY น่าจะดีมากเลยครับ King เนี่ย แต่ถึงยังไงเป็น unique เราก็จะอวยครับ เพราะว่ามันคือลูกรักเรา อีกอย่าง skill น้องโจมตี 3 ฮิตนะครับ ตี 3 ฮิตนะ ไม่ได้ตีแบบฮิตเดียวเหมือน โทชิหรือว่า ซุยฟงนะ แล้วก็ระยะได้เปรียบมากนะครับ ถึงให้ไม่มี unique ก็ระยะดีมากอะระยะกว้างมาก พี่มองว่ามันเอามาเป็นตัวแอร์เอาไว้เล่นได้นะครับ สำหรับใครที่แบบทำเมทัลไนท์ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยยังไม่มีเมทัลไนท์ คิงก็เป็นตัวเลือกที่แบบเอามาไว้เล่นได้ วางได้ 5 ตัว damage รวมก็ 300,000อะ damage เท่า unique อะ แต่อาจจะอัพเยอะหน่อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากอะเพราะแค่นี้แหละ ส่วนใครที่รอ ของตัวละครอื่นเดี๋ยวรอก่อนนะครับผม เพราะว่าอาจจะต้องรอให้ทำ EVO กันให้เสร็จก่อน ยังไงก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้ครบทุกตัวแหละ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปมากเลยนะครับผม ส่วน ใครที่รอ stream อาจจะเจอกันวันพฤหัสนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย